รีโว่กระบะมิเนียมอู่ช่างยุทธนะครับ แล้วเป็นกระบะคาร์โก้ด้วยโหอย่างเข้ากันเลยครับ อ๋อมีเสาหลังใช่ไหมพี่
ไม่มีไม่มี
อ๋อมีเหรอ
เปิดลงมาเรื่อย
อุ้ยเบามากเลยพี่ โห นี่ครับ เป็นไง
ๆมันไม่มี
ร้านเพชรยังยืนกะละแมแม่เกต เอาค่ะอันนี้ข้างๆมันเป็นงานอะไรพี่เนี่ยสติ๊กเกอร์เหรอ
สติ๊กเกอร์
อ๋อ นี่สไตล์เมืองชลเขาเลยปูเปีย
ผมว่าทรงมันสวยนะ
จริงพี่ทรงสวยมาก สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้มาเจอกับสเปคที่ช่างยุทธไม่ค่อยได้ทำสักเท่าไหร่ไม่ค่อยได้เห็น นี่คันนี้พี่ยุทธคันนี้เขาบรรทุกอะไรเนี่ย
ข้าวสาร
ข้าวสาร
ครับ
โหสวยจัดเลยพี่กระบะยาวกี่เมตรได้พี่
5 เมตร 70
5 เมตร 70โอ้ย นี่ครับชอบมาก หัวเพชรลายครับสวยจัดเลย นะครับ
อันนี้ลูกค้าเขามันเป็นสัญลักษณ์ของเขา
โอ
ต้องมีรูปดอกคูณทุกคัน
้ เขามีรถดินด้วยใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อ คุ้นมากลายนี้ อันนี้คืออ๋อซับสมอทอง ตาซับสมอทองนี่คือชื่อยี่ห้อข้าวเขาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อันนี้บอกเลยว่าพิเศษ แผงข้าง ผ่อนแรง
อ๋อเราก็เราใส่ตัวช่วยผ่อนแรงให้เขา
โอ้ มันยังไงพี่อันนี้
คือ ปกติถ้าเราไม่ใส่มันจะหนักไง
อ๋อ
นี่เราใส่ไปมันก็เปิดมันก็ช่วยได้เยอะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
นี่ อ๋อมีเสาหลังใช่ไหมพี่
ไม่มีไม่มีเปิดลงมาเรื่อย
อ๋อมีเหรอ อุ้ยเบามากเลยพี่โห นี่ครับ เป็นไง
ๆมันไม่มีตกนะ
ไม่มีตก
ไม่มีตก
ค้างเลยโอ้ยนี่
พอเราจะเอาลงก็ลองเปิดมันไปเลย
สุดจัด
ทีนี้เราก็ดึงขึ้นแล้ว มันดึงขึ้นง่ายมันเบา
คนเดียวสบายมาก
ใช่ใช่เนี่ย
เผลอๆผู้หญิงคนเดียวขึ้นลงก็สบายเลยเนี่ย
ใช่
โอ้ย
ผ่อนแรงเราได้เยอะ
บอกเลยว่าคันนี้คือถูกตาต้องใจดีจริงๆครับ ดูทรงสิทรงยังสวยนะ แล้วก็ตรงหัวเก๋งตรงประตูซ้ายขวาแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยมีลายเพ้นท์ครับดอกคูณ เนี่ยฮะ ดอกคูณสีเหลืองครับกับพื้นหลัง กับสีพื้นหลังสีน้ำเงินนะครับ แล้วเป็นกระบะคาร์โก้ด้วย โอ้โหอย่างเข้ากันเลยครับ เข้ากันสุดๆไปเลย นี่ฮะ อันนี้กระบะยาวกี่เมตรครับพี่
5 เมตร 70
5 เมตร 70อ๋อ5 เมตร 7เนาะ นะครับ Isuzu FR 210บั้นท้ายพี่อันนี้บั้นท้ายอันนี้ ทำมาเพื่อตอบสนองนโยบายที่ว่ากันชนท้าย
ใช่ ออกขนส่ง
ของขนส่ง คือกันชนท้ายเนี่ยพี่มันต้องใช้ยังไงพี่ต้องจดตอนจด แล้วก็ตอนต่อด้วยใช่ไหมพี่
เขานโยบายเขาคือว่า ทำกันชนเนี่ย
ครับ
กันมอเตอร์ไซค์มุดเข้าไปใต้ท้อง
อ๋อ ทีนี้ ตอนที่ว่ายังไงตอนที่ว่าทำเรื่องขนส่งอะพี่คือต้องใช้ตอนจด
จดทะเบียน
แล้วก็ตรวจสภาพ
ใช่
ต่อทะเบียน
ใช่
อ๋อ
ถ้าตอนนี้ถ้าไม่มีก็จะจดทะเบียนไม่ได้
ไม่ได้เนาะก็คือเหมือนอุปกรณ์ไม่ครบ
ใช่
โหนี่สวยมาก
เราก็ต้องออกแบบใหม่
ก็ยังคงเอกลักษณ์คงเดิม
ครับ
สไตล์เดิมเลย
ครับ
แล้วก็ราวข้างพี่ ดูแล้วนี่เหมือนทรงแปลก
อันนี้คือขนส่งอะเขาบังคับให้ตัวเลขมันอะต้องเป็น10
ๆบังคับ
เซน
อ๋อเหรอ
ใช่ขามัน10 เซนเงี้ย เราก็ต้องเปลี่ยนแบบใหม่ใช่ไหม
อ๋อ
เปลี่ยนให้มันได้มาตรฐานขนส่งของเขา
แล้วก็ดูแล้วเหมือนมันออกมาเยอะกว่าเดิมใช่ไหมพี่เหมือนมัน
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงเนาะ
ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่ามัน น่าจะมองเพลินๆแล้วเสมอ
ใช่แต่มันสวยมากทั้งด้านข้างแล้วก็ เนี่ย ด้านหลังก็ข้างๆ
ครับ
ประมาณนี้นะครับแล้วก็ สิ่งที่แปลกใหม่ขึ้นมาอีกครอบดุมพี่ ครอบดุมวันนี้เห็นว่า เหมือนว่าออกแบบใหม่
ครับ
เอกลักษณ์ของอู่เลยนี้
ก็เหมือนให้ ก็เหมือนเราก็เรียนแบบฝาญี่ปุ่นนี่แหละแต่ว่าเราทำให้มันเป็นสเตนเลสนะ
อ๋อ อ๋อคือได้แรงบันดาลใจมาจากงานญี่ปุ่น
เพราะว่าใช่ก็คือ ดุมไอ้กระทะเนี่ยมันเป็นมิเนียมแล้วไง
ครับ
อืมก็ไปใส่เป็นรูป ดาวรูปเบนซ์มันก็ มันไม่เข้ากันนะ ไม่ได้อารมณ์ของญี่ปุ่น
ใช่ อันนี้คือประเดิมอู่แรกเลยไม่มียังไม่มีใครทำอย่างนี้มาก่อนเลยกล้าพูดอย่างนี้เลย
ครับ
โอ้โหสุดยอด ผู้นำแฟชั่น นี่ครับ
แต่มันก็ดูเรียบๆสวยๆดีนะ
จริงที่มันดูคีนมาก
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นงานญี่ปุ่นก็เหมือนแอโร่ใช่ไหม
ใช่ไอ้รูปพวกปลาแมน
ทรงนั้นสไตล์นั้นเลย
ใช่
เนี่ย
ถ้าลูกค้าเขาต้องการฝาญี่ปุ่นเรา ก็หาให้เขาได้ นะแต่ ถ้าเขาไม่เน้นมาเราก็จะใส่แบบนี้ให้เขา
โอ้
เป็นงานสเตนเลส
ตามสั่ง คือตามสั่งเลยนี่แต่มันเข้ากันมาก ล้อมิเนียมลายเทพเนี่ยครับโอ้โหสวยจัดเลย บอกเลยว่าคันนี้สวยมากพยุทธคันนี้รถอะไรครับเนี่ย
รถตู้
รถตู้
ครับตู้แห้ง
ตู้แห้ง
วิ่งขนม
มีขนมซะด้วยนี่มาดูกันบ้านไหน โอ้โหบ้านดังเลยเนี่ย
อ้าวบ้านแอดไหมล่ะ
เพชรบุรีเขาย้อย
ใช่เปล่า
จังหวัดเดียวกัน นี่ รถบ้านแม่เกตครับ เอาค่ะอันนี้ข้างๆมันเป็นงานอะไรพี่เนี่ยสติ๊กเกอร์เหรอ
สติ๊กเกอร์
อ๋อ ข้อดีสติ๊กเกอร์คือยังไงพี่
ไม่คือลูกค้าเขา ว่าบางทีเขาเบื่อเขาจะเปลี่ยน เวอร์ชันใหม่อย่างเงี้ยเขา
อ๋อสบายเนาะ
ได้ลอกออก
อืม
เขาเปลี่ยนแพ็กเกจเรื่อยไง
อ๋อ
เขาออกแบบเรื่อย
ก็เปลี่ยนตาม
ตอนแรกเขาก็จะให้ paint นั่นแหละทีนี้บอกว่า
อ่า
paint แล้วมัน กลัวเบื่ออย่างเงี้ยเขาก็จะเปลี่ยนใหม่ให้ติดสติ๊กเกอร์เอา
อืม อืม ค่าสติ๊กเกอร์อย่างนี้คิดว่าประมาณเท่าไหร่เนี่ยพี่ถ้าให้เดาอะ
โอ้ น่าจะ 20,000ขึ้นอ่ะ
เนาะ
ใช่
อ๋อคืออันนี้ติดแค่ด้านข้างเดียว แล้วสเปคตู้อันนี้ยังไงพี่สเปคตู้อันเนี้ย
นี่จะตู้เลท
อ๋อเป็นเลส
ใช่
มีประตูข้าง
ใช่ประตูข้าง
ซ้าย ซ้ายขวาเลยไหม
ประตูก็เท่ากับ4 บาน
อ๋อสี่บานเหรอ
ซ้ายฝา2 บานแล้วก็ประตูท้าย2 บาน
อ๋อสี่บาน
4 บาน
โอ้อันนี้ตัวรถเป็นอะไรพี่รุ่นอะไรพี่นี่
โด
อ๋อโดแท้เลย อ๋อ
แท้อันนี้มันเป็นโดแบบออกมาใหม่ๆเลยตัวแรก
อ๋อรุ่นแรกเลย
ของเก่าเขาเป็นใน กระบะ ข้อมิเนียม
อ๋อ ตอนนี้
นี่เขาไม่ได้วิ่งเท่าไหร่เขาก็มาวิ่งขนม
อืม
วิ่งขนมแล้วเขาเลยทำตู้ดีกว่า
ใช่ปิดมิดชิดดี ไม่โดนลมไม่โดนฝน
มันไม่ต้องคุมผ้าใบไง
สีแดง อ๋อที่แรกผมผ้าใบ
ก็ถ้าเป็นคอกปกติเขาจะคุมผ้าใบมันเสียเวลาเขาก็เลยมาต่อใหม่
อ๋อ ใช่ ใช่ใช่ ตู้ดีกว่าเปิดออกปุ๊บไวดี เนี่ยที่สำคัญของเขิงนี่ไม่โดนลมโดนฝนด้วย นะครับความชื้นไม่โดนเลยอย่างงี้ สีอันนี้เรียกว่าสีอะไรพี่เนี่ย
สีแดงแก้ว
แดงแก้ว
ครับ
โอ้เวลาโดนออกแดดแรงๆนี่สวยเลยเนี่ย แต่ว่าตอนนี้แสงปิด
มันแบบ สีเป็นโป่ง
อืม สวยจัด นี่ครับ ร้านเพชรยั่งยืนกะละแมแม่เกต ก็สวยอะแล้วก็อันนี้ด้านท้ายพี่ เห็นว่ามีลิฟต์ด้วย
ครับครับใช่ครับ
เออมาดูกัน
อันนี้เขาไว้แบบ ขึ้นเตากวนกะละแมอะไรเขาเนี่ย
อ่า
เพราะเตามันใหญ่
อ่า
มันก็แบกขึ้นลำบากนะก็เอาเตาวางแล้วขึ้นลิฟต์ก็ดันเข้าเลย
อ๋อบรรทุกเตากวนกะละแมด้วย
ใช่
โอ้โอ้สบายดีอย่างนี้ ไม่ต้องยกครับ นี่ฮะลากขึ้นลิฟต์เลยแล้วก็เอาลิฟต์ดันขึ้น เข้าในสบายดี ถ้าปกตินี่คือต้องแบกขึ้น
คนยกมันลำบาก
ใช่ ทุลักทุเล แล้วก็ฝั่งท้ายอันนี้หุ้มเลสด้วยพี่ใช่ไหมพี่
ครับลายเก็บฟาง
ลายเกล็ดปลาเต็มบานเลย
ครับ
อันนี้เขามารับเมื่อไหร่เนี่ยพี่เนี่ย
เขามารับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ตอนเย็น
พรุ่งนี้เย็น เนี่ยครับ
ช่วงนี้งานเขาเยอะ
อ๋องานของบ้านเลยนะ
ต้องรีบใช้รถ
อ๋อ
ตอนนี้เขาออกตามงานวัดได้3-4 บูธเลย
อ๋อเขารีบใช้รถ แล้วก็มี10 ล้อมาอีกคันหนึ่งต่ออะไรพี่ข้างหน้านะ
วิเตอร์
ใช่ใช่วิกเตอร์
ต่อแท้ง
แข็ง เป็นไง นี่ เห็นว่าลูกค้า ซื้อสดด้วย
ครับ
โอ้โห
ลูกค้ามาจากภูเก็ต
จากภูเก็ตโอ้โห เอาเรื่องอีกแล้ว ลูกค้าจากภูเก็ตนี่ครับ FM8J ครับ
ต่อแท้งชุดน้ำ
ใหม่ป้ายแดง อันนี้แต่งเยอะเลยพี่คันนี้
แต่งเต็มเลย
แต่งเต็ม
ครับ
เอาแล้วสีอะไรพี่
สีนี้ลูกค้ายังไม่ได้เลือก
อ๋อยังไม่เลือก
ใช่เดี๋ยวต้องขึ้นแท้งให้ก่อน
แท้งนี่เอาเป็นแท้งเหล็กหรือว่าเลสอะพี่
ลูกค้าน่าจะเอาแท้งเหล็ก
เหล็ก
แต่ว่าเราก็พวก body ชุดแต่งก็จะเป็นเลส
อ๋อ
เหมือนเหล็กแซมเลสอ่ะ
แต่ว่าปกติทั่วไปรถวิ่งน้ำจืดส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นแท้งเหล็กก็พอแล้วมั้งใช่พี่ประมาณนี้
ก็อยู่ได้นานนะ อยู่ได้นานแค่ว่าเรา ข้างในแล้วพ่นสีกันสนิมให้ดีๆหน่อย มันก็อยู่ได้นาน
เห็นกระบะ คันนี้ทรงเมืองชลเลยอันนี้เขามาทำอะไรพี่เนี่ย
อันนี้ เจ้าเอ็มเขาเอามาให้พ่นสีประตู
เอาล่ะอ๋อลูกค้าพี่เอ็มเขา ไฟท้ายแท้ใช่ไหมพี่
แท้
โหสวยจัดเลยอะ
ตรงประตูก็เขาก็เปลี่ยนมาใหม่
อ๋อหูเปียการช่าง นี่สไตล์เมืองชลเขาเลยหูเปีย
ผมว่าทรงมันสวยนะ
จริงพี่ทรงสวยมาก
ทรงมันสวย
สวยจัดเลยอะ
นี่เราเป็นช่างนี่ก็เรามองแล้วเราทรงมันสวย
ช่างเขานี่ที่อู่เขามีแต่คนแบบอาวุโสนะคือ นั่นแหละงานเขาแบบ ผมว่างานก็สวยมากเลย มันเป็นศิลปะดิ
แข็งแรง
ใช่
แนวอะไรข้างล่างมันแข็งแรง
อ๋อแนวแข็งแรงหมดเลยโครงสร้าง
ใช่
เสาอันนี้เขาก็ซ่อนอยู่ในนี่พี่นะ
ใช่
อารมณ์เหมือนข้อเกษตรเลยพี่
ใช่ใช่มันก็เป็นเหมือนก็เรียกดับเกษตรนี่แหละ แต่ตรงนี้แถวบ้านเราต้องมีเสาหน้าเสาหลัง
ไอ ใช่พี่
แต่จริงตรงนี้ก็สวยนะ
ใช่อารมณ์มันเหมือนแบบกระบะไม้ใช่ไหมพี่เมื่อก่อนน่าจะเป็นไม้นะแต่ว่าตอนหลังนี่เป็น
กระบะไม้ก็จะทรงนี้แหละ
แต่ว่าตอนหลังก็เปลี่ยนเป็นมิเนียม ชลบุรีครับสไตล์ชลบุรี ส่วนใหญ่ชลบุรีเขาจะใช้ทรงนี้เยอะเมื่อก่อน นี่ อ๋อนี่มาเปลี่ยนประตู
นะประตู
นี่ครับ ประตูชนน่องแท้
อ่า
ใช้ ประตูของอะไรพี่นี่ เมก้าหรือว่าโด
ไม่กล้า
อ๋อเมก้า
เพราะว่า เจ้าอื่นเหมือนน่าจะเบิกคอนโซลใหม่
คือเอาจริงๆมันพื้นฐานก็เหมือนกันไม่ใช่พี่เหมือนกันเนี้ย
เหมือนจะต่างแค่
แผงประตู
คอนโซลแค่ประตูข้างใน
อืม
ทุกอย่างเขาเหมือนกันหมด
การออกแบบการดีไซน์ทุกอย่างก็เหมือนกันนะฮะเมกากับโดเมเตอร์ พอกันเลยคือเอาจริงๆอะเมกาสามารถแปลงภายในเป็นโดได้สบายมาก
แปลงได้
นั่นแหละครับถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะ คืองี้มีเมกาอยู่ สมมติเป็นเมกาตัว FCCJ คอนโซลฟ้าก็สามารถเอาของโดมาใส่ได้พี่เนาะ
ได้
เหมือนกันเลยคือ
ขอให้ตังค์ถึงอย่างเดียว
ขอให้มีเงิน แล้วก็หาของได้ จบเลย
ให้มีตังค์เยอะของเท่าไหร่ก็หาได้
นี่ พร้อมนี่ครับฝากถึงท่านที่อยากจะแปลง
แล้ว มีรถสไลด์อยู่ข้างนอกของเมกาหัวแคปนะเขาจะไปแปลงหน้าดู
แผงกระโดด้วย อ๋อคันนั้นผมเห็นอยู่เมื่อตอนบ่ายพี่เห็นเขาเข็นเชฟมาด้วยเนี่ยเชฟตอนครึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เขาเอามันมาลงที่อู่ปุ๊บเขาก็ขับแล้วก็รถเล็กกลับ อ๋อก็ว่าอยู่รถใคร สวยมาก
หัวเขียวๆอ่ะ
ใช่พี่โคตรสวยเลยอะ
มาทำสีแล้วมาแต่งเขาต่อสไลด์ HMI มานะ
เหรอ เอาเรื่อง
HMI
เป็นไงคันนี้สวยจัดเลยครับ โอ้โคตรสวยมาอีกหนึ่งคันครับ รีโวใช่พี่นี่ กับต่อกระบะอะไรพี่นี่
นี่พื้นเลสนะ
กระบะ
พื้นเลสแผงข้างมิเนียม
โอ้โห
กระบะ บรรทุก เหล็ก
บรรทุกเหล็ก โอ้โหสวยจัด ดูแล้วทรงกระบะนี่คล้ายกับพวก NMR 130เลยพี่ใช่ไหม คล้าย L3 เลย
คล้ายกัน มีลูกค้าก็ คนที่ส่งเลสที่อู่นี่แหละ
อ๋อ
กัปตันแจ็ค
อ๋อ โอ้โหสุดยอดมาก อันนี้พื้นเลสใช่ไหมพี่แผงข้างมีเนียม โอ้โหแต่งเต็ม อย่างซิ่งเลยอะ รีโวครับผมรีโวหัวเดียวนะ นี่เลยครับแผงข้างครับเป็นไงเท่ไหม โอ้โหสวยจัดเลยครับ เนี่ยเป็นงานไดซีนะครับโอ้โหสวยมากสีรุ้งครับผม บันท้ายครับบันท้ายไฟท้ายต้องเจครับ นี่ฮะไม่เคยขัด จัดให้ตลอดโอ้โหโคตรเท่ด้านท้ายครับ รีโวครับผมรีโวกระบะมิเนียมอู่ช่างยุทธนะครับ เป็นไงทรงอย่างโก้เลยครับตามท้ายเลยนะ โอ้โหนี่ฮะ สุดยอดเลยครับคันนี้ รีโวนะฮะ ช่างยุทธสไตล์